สวัสดีทุกคนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน เช้าวันพฤหัสเนาะค่ะ อีนางก็กำลังจะเดินทางไปทำงานวันแรกพี่น้อง ทำงานวันแรกรู้สึกตื่นเต้นอยู่ค่ะ เฮ้ย อากาศก็หกองศาค่ะ เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อวานฝนตก ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกน้อยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็อากาศหนาวเย็น เริ่มงานมื้อแรกพี่น้อง พี่น้องตื่นเต้น เฮ้ย มื้อแรกไปก็จะมีคนคุมงาน บ่คุมงานดอกแบบว่า สอนงานให้เราน่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ อีนางสิเฮ็ดได้บ่เนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่เคยเฮ็ดงานโรงแรมเนาะค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมาก ออกมารอรถเมล์เดินทาง ตอนแรกพ่อใหญ่บอกว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นสิขับไปส่งว่าซั้น เพราะว่าอีนาง อีนางบอกว่าเริ่มงานมื้อแรกฉันบ่อยากไปสายนะ เพราะว่าไปเดินทางกับรถไฟ จนกว่าจะไปถึงนู่นก็แปดโมงสิบห้า งาน งานมันเข้าแปดโมงเนาะค่ะ ก็สายสิบห้านาที แต่ว่าหัวหน้างานเขาก็รู้เนาะค่ะเนาะ รู้ว่า อ่า เพราะว่ารถไฟมาถึง ถึงนั่นเวลานี้ทุกซุมื้อเนาะค่ะ อีนางก็บอกพ่อใหญ่ว่าฉันอยากเดินทาง มื้อนี้มื้อแรกฉันบ่อยากเข้าสายว่าซั้น พ่อใหญ่บอกว่าเออเออเดี๋ยวฉันจะไปส่งว่าซั้น ที่ไหนได้ตื่นมาเลา เลา เลาบ่ตื่นพี่น้อง <laughs> เลานอน <laughs> อากาศ อากาศมันเย็นเด้ นอนหลับสบายขนาดอีนางยังบ่อยากตื่นเลยเนาะค่ะ เฮ้ย มื้อนี้เฮ็ดงานแล้วก็หยุดเรียน หยุดสามมื้อพี่น้องค่ะ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์เนาะค่ะ เดี๋ยวบอก บอก เดี๋ยวอีนางจะไปบอกหัวหน้าว่าวันศุกร์ฉันก็หยุดเรียนคือกัน โรงเรียนปิด คันว่าเขาให้งาน ให้งานอีกอีนางก็เฮ็ดเนาะค่ะ คันว่าเขาบ่ให้งานก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายซุคนเด้อค่ะเด้อ อีนางมารายงานโตอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ ชีวิตมื้อนี้บ่ได้ใส่หมวก มัดผม นางมัดผมขึ้นเพราะว่ามันจะรำคาญเนาะค่ะ ชุดกางเกงเฮ็ดงานอีนางใส่สีดำ แต่ว่ามันบ่มีกระเป๋าพี่น้อง แต่ว่าส่งอันอยู่นั่นเขาก็คงจะมีล็อกเกอร์ให้พนักงานอยู่นั่นแหละเนาะค่ะ ให้พนักงานเก็บของเก็บของส่วนตัวจั่งซี้นะพี่น้อง เขาน่าจะมีให้อยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอันมื้อที่ไปคุยสัมภาษณ์หัวหน้างานพาย่างเบิ่งอยู่นั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้พาย่างเบิ่งเบิดทุกหม้องเนาะค่ะ มื้อนี้แหละสิได้ไปเรียนรู้เบิดซุหม้องเนาะค่ะ อีนางก็เตรียมดินสอแล้วก็กระดาษไปแผ่นหนึ่งเพื่อไปจดน้ำยงน้ำยา จะได้จำได้เนาะค่ะ มื้อต่อไปสิได้เฮ็ดเองได้พี่น้อง เฮ้ย รู้สึกตื่นเต้นพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนอนก็บ่ค่อยหลับเดะเมื่อคืนนี่ หลับๆตื่นๆ รถเมล์มาแล้วพี่น้อง ไปเดินทางไปกัน คือเก่าเหมือนเดิม เหมือน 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 เหมือนกันกับ อ่า เดินทางไปโรงเรียนเลยพี่น้องค่ะ คือกันเนาะค่ะ เพราะว่างานที่เฮ็ดงานอยู่ติดกับโรงเรียนเลยเนาะค่ะ <sighs> รถเมล์มาแล้วค่ะ <laughs> เดินทางมาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ รอรถไฟยี่ ยี่สิบสามนาทีพี่น้อง เฮ้ย มื้อเช้านี้ก็ มื้อเช้านี้กินข้าว กินข้าวเด้อ มื้อเช้านี้กินข้าวทอดไข่ ทอดไข่กินข้าว กินไปถ้วยหนึ่งก็หลายอยู่แหละ เพราะว่าคิดว่ามาเฮ็ดงานต้อง ต้องงาน งานหนักแล้วก็เมื่อยแน่นอน แล้วก็ อั่น ไอ้ที่ ที่ ที่ทำงานนี่เขามีอาหารให้พนักงานนำเดะ ดีมากเลยค่ะ เนาะค่ะ โอ๊ย สิวขึ้นพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าอีนางก็อัดข้าว อัดข้าวไปก่อน ย้านเมื่อย ย้านเพลียนะพี่น้อง นึกออกบ่ กิน คันว่าบ่ได้ เรา คันว่าเราบ่ได้กินข้าวเช้าไปจั่งซี้นะ มัน มัน มันจะเฮ็ดให้เราเมื่อยแล้วก็เพลียแหมพี่น้อง หัวสมองบ่แล่นอิหยังประมาณนี้นะ <laughs> พี่น้องคะ โอ๊ย ตื่นเต้นพี่น้อง เอ้ย ตื่นเต้น จะเป็นจั่งใด จะเป็นแนวใดน้อพี่น้อง พี่น้องคะ อีนางสิมาพูดถึงเรื่องโซเชียลเนาะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอีนางเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้เอาขาไอ้ไม้เซลฟีมา ถือ ถือโทรศัพท์ปวดแขน อีนางเป็นคนไทยเนาะค่ะ นิสัย นิสัยคนไทยเราก่อนหน้า ก่อนหน้านี้อะ ก่อนหน้า เอา เอาเฉพาะตัวอีนางเนาะ อ่า ก่อนหน้าที่อีนางจะมา มาอยู่เมืองนอก อีนางอยู่ประเทศไทย คือ คือ Facebook น่ะพี่น้อง คืออีนางอยากโพสต์หยังนางก็โพสต์ พี่น้องนึก นึกออกบ่ ทุกข์ สุขก็โพสต์ ทุกข์ก็โพสต์ ดีใจก็โพสต์ เสียใจก็โพสต์ ซังไผก็โพสต์ แอบมักผัวไผก็โพสต์ จั่งซี้นะพี่น้อง เออ ก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับ อ่า คนไทยที่อยู่ ที่อยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดามาก ผู้ใดอยากโพสต์หยังก็โพสต์ เออ ผู้ใดอยากว่าหยังบ่พอใจอิหยังผู้ใดก็โพสต์ บ่ผิดเนาะค่ะ แต่พอมาอยู่เมืองนอกพี่น้อง มันคนละเรื่องกันเดะ ถึงแม้ว่าอีนางจะได้เรียนแค่ภาษานอร์เวย์ แต่ว่าภาษานอร์เวย์นี่คือเขาสอน เขาสอนแทบจะ เขาคือ เขา เขาสอนดีอะพี่น้อง เขาสอนในสังคมนอร์เวย์ เขาสอนแบบ โอเค มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางเข้าใจว่า อ๋อ ซำพ้อ อ่า เด็กน้อยฝรั่งเขาคือเก่งกันแท้ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เขาสอนเรื่องโลกโซเชียล เรื่องอินเทอร์เน็ต เนาะค่ะ เขาสอนเรื่อง อ่า แกล้งกันในอินเทอร์เน็ต หรือภาษานอร์เวย์เอิ้นอะไร Mobbing Mobbing มุบ อะไรวะ มุบบะ มุบบะ Mobbing อะไรน่ะ มุบ Mobbing มุบ Mobbing อะไรนั่นแหละพี่น้อง คือแกล้งกันในโลกโซเชียลก็คือโพสต์ด่าเขา โพสต์ว่าเขา หรือว่าไปคอมเมนต์ในสิ่งที่บ่ดี ว่า อ่า แบบว่าบ่ใช้หัวสมองก่อนคอมเมนต์ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แบบว่าไป ไปว่าเขา ไปเหยียดเสียดสีเขา ไปดูถูกเขา อิหยัง อิหยังก็แล้วแต่ คือประเทศนอร์เวย์เขาให้อิสระในการพูดก็จริง ในการคิด ในการตัดสินใจ แต่ผิดกฎหมายถ้าคุณจะ แต่ อ่า มันผิดกฎหมายอยู่เดะ คันว่าเราไป ไป ไปว่า ไปด่าเขา ไปดูถูกเขา แบบนี้น่ะพี่น้อง เออ เนาะค่ะ ทีนี้มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางคิด เข้า เข้าใจว่า อ๋อ คนไทยบางคนที่มาอยู่นี่ซำพ้อ บางคนคือเขาบ่เล่นเฟซเลย Facebook เขาบ่เล่นเฟซเลย บางคนก็เปิดแค่ อ่า Messenger เอาไว้พูดคุยกับหมู่เนาะค่ะ อ่า มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางเข้าใจว่า ไอ้บาง ไอ้ แล้วก็โพสต์เรื่องงาน โพสต์เรื่องงานในที่ทำงานเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ห้ามโพสต์เด็ดขาดใน Facebook เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายเราเอง อีหลีเดะพี่น้อง เรื่องเฮ็ดงานเนี่ย ห้ามโพสต์เลย ใน อ่า ใน Facebook เนาะค่ะ มันบ่ดี ก่อนหน้านี้ตอนที่อีนางมี มีปัญหาอยู่ใน ใน ใน YouTube นั่นล่ะ ที่ว่ามีคนเข้ามาด่าอีนาง แล้วอีนางก็โต้ตอบกลับนะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็สอนอีนางอยู่ว่าบ่ต้องโต้ตอบกลับเขา อยู่ซื่อซื่อ บ่งั้นก็บล็อก บล็อกเขาไป คันว่า คันว่าเราโต้ตอบมันก็จะเป็นแบบว่า อิหยัง เขาเอิ้นอิหยังสุภาษิตไทย อะไร ยืดความยาวสาวความยืดอิหยังอิหยังนี่แหละ พี่น้อง นางก็จำบ่ได้ เนาะค่ะ อีหลีเดะพี่น้อง แล้วก็คนประเทศนอร์เวย์นี่เขาสอนลูกสอนหลานเขาตั้งแต่น้อยน้อยเลยเดะ เรื่อง อ่า ใช้โทรศัพท์ เรื่องใช้อินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลเนาะค่ะ เขาบ่มีการมาด่ากัน มาว่ากัน มาคอมเมนต์กันในเชิงที่บ่ดีไปว่าเขาเนาะค่ะ อีหลีเดะพี่น้อง อยู่โรงเรียนสอนภาษาอีนางก็สอน สอน สอน สอนดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันก็เลย มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางแบบว่าตัดสินใจที่จะเข้าไปใน Facebook ของเจ้าของ แล้วก็ไปตั้งระบบส่วนตัว ก่อนหน้านี้อีนางตั้งระบบสาธารณะเนาะค่ะ ผู้ใดสิเข้ามาเห็น อ่า เนื้อหาใน ใน ใน อ่า YouTube อีนางก็ได้ แต่ว่าตอนนี้อีนางตั้งเป็น อ่า ส่วนตัวแล้ว แล้วก็ แล้วก็เข้าไปลบที่อีนางเคยโพสต์ถึงเรื่องที่ทำงานเก่า นางเข้าไปลบเบิดเลยเนาะค่ะ คือนึก คือนึกออกบ่พี่น้อง คือ คืออีนางมีความสุขอีนางก็โพสต์จั่งซี้นะ คืออีนางมีความทุกข์อีนางก็โพสต์จั่งซี้นะ บ่พอใจผู้ใดอีนางก็โพสต์จั่งซี้นะพี่น้อง เออ มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางรู้แล้วว่า มันบ่ดีกับตัวเราเองเนาะค่ะ มันบ่ดีกับตัวเราเองมากมากเลย คันว่าโพสต์ในเรื่องที่ทำงานที่อยู่เมืองนอกเนาะค่ะ แล้วก็คันว่ามีปัญหาในที่ทำงานที่เราเฮ็ดงานนี่ก็บ่ดีกับตัวเราอีกคือกันเนาะค่ะ งานมันบ่ได้หาง่ายง่ายอย่างที่อีนางบอกเนาะค่ะ งานมันบ่ได้หาง่ายง่าย อย่างอีนางเชื่อว่าคนไทยหรือว่าคนเอเชียที่ขึ้น ที่ขึ้นมาอยู่เมืองนอกใหม่ใหม่เนี่ย อยากจะเฮ็ดงานกันทุกคน แล้วก็งานที่อันดับต้นต้นที่ส่วนมากคนเอเชียจะนึกฮอดก็คืองานทำความสะอาด อย่าง อย่างอีนางนี่พี่น้อง อีนางมาอยู่เมืองนอกใหม่ใหม่เนาะ อีนางมองหานึกถึงแต่งานทำความสะอาดเลย เพราะว่า เพราะว่าหยัง งานทำความสะอาดเราสามารถเฮ็ดได้โดยที่บ่ต้องใช้ภาษาก็ได้ อ่า เข้างาน คัน คันว่า คันว่าเรา คันว่าเรามีแหล่ง อ่า ทำงานนะ อย่างเรามีหมู่ เรามีหยังดึงเข้าจั่งซี้นะพี่น้อง คันว่าเรายังบ่ทันได้ภาษาจั่งซี้ เขาจะสอนงานให้เราแค่ช่วงแรกแรก พอหลังจากนั้นพอเราเฮ็ดได้เขาก็จะปล่อยให้เราเฮ็ดเลย ทำความสะอาดมันก็บ่ต้องใช้ภาษาหยังมากมายเนาะ แต่อย่างน้อยก็มีความรู้ในภาษาอังกฤษหน่อยก็ดีเนาะค่ะ เพราะว่าเอาไว้คุยกับหมู่ ทำงาน หรือว่าคุยกับ เอ่อ หัวหน้างานอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เออ ตอนเนี้ยบอกตรงตรงว่าอีนางอะรู้แล้วว่าโลกโซเชียลนี่ต้องระวังให้มากเนาะค่ะ ยิ่งอยู่เมืองนอกนี่ต้องระวัง ต้องระวังเลยเนาะค่ะ เพราะว่าพอผิดหยังนิดหยังหน่อยบางคนเขาก็จะแกล้งกันแบบว่าแจ้งกันจับกัน อิหยังประมาณนี้เด้อพี่น้อง อีหลีเด้อพี่น้อง คนที่บ่รู้กฎหมายก็ ก็ซวยไปอิหยังประมาณนี้ คนที่รู้กฎหมายก็ถือไพ่เหนือกว่าอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ อีนางก็ต้องระวัง ต้องระวังให้มากเนาะค่ะ คนเริ่มมารอรถไฟกันหลายแล้วพี่น้อง เที่ยวแรกรถไฟมาก็มาถึงนี่เที่ยวแรกประมาณยี่สิบห้า แปด เอ่อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบห้า รถไฟเที่ยวบาราเกนเนาะค่ะ เข้าบาราเกน พอเข้าบาราเกนไปปุ๊บ สี่สิบ เจ็ดโมงสี่สิบรถไฟอีนางก็จะมาเนาะค่ะ เข้า เข้าเมืองโวสเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ลมเย็นลมหนาวพี่น้อง อีนางก็แส่งแต่งชุดเฮ็ดงานมาเต็มที่เลย รองเท้าที่ไปซื้อมาจาก Freitag นั่นน่ะค่ะ ใส่ดีมากเลยพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ เดี๋ยวอีนาง มื้อนี้อีนางคิดว่าอีนางคงจะได้ เอ่อ ล็อกเกอร์เป็นของเจ้าของแล้วล่ะ เดี๋ยวอีนางจะเอารองเท้าเฮ็ดงานเอาไว้ เอาไว้ที่ทำงานเลยเนาะค่ะ โอ๊ย ตื่นเต้นพี่น้อง เริ่มงานวันแรก <chuckles> อ่า คนฝึกงานอีนางก็เป็นคนฝรั่งค่ะ เป็นคนประเทศใดบุอีนางจำบ่ได้แล้ว แต่อีนางเคยเจอเขาแล้วก็เคยพูดคุยกันอยู่เนาะค่ะว่า เอ่อ วัน วันศุกร์เธอมาฝึกงานกับฉันเด้อ เลาบอกอีนางเนาะค่ะ อีนางก็จะไปฝึกงานกับเลา อีนางก็บอกเลาอยู่ว่าฉันฟังภาษานอร์เวย์บ่ค่อยเข้าใจเด้อ แต่ฉันก็จะพยายามเรียนรู้ว่าซั้น พี่น้องเนาะค่ะ โอ๊ย หนาวพี่น้อง รถไฟเที่ยวบาราเกนจะมาแล้ว ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อากาศหนาว โค โค โคโรนานี่ก็บ่หายเด้อพี่น้อง มาหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันบ่เป็นอิหยังมากมายแล้วพี่น้องคะ เพราะว่าคนเขาได้รับยาได้รับวัคซีนกันครบเบิดแล้วเนาะค่ะ ไข้ พอได้รับเชื้อโควิดก็แค่บ่สำบาย บ่สำบายแล้วก็เซา เซาไปเองเนาะค่ะ นั่นรถไฟมาแล้วพี่น้อง เอ่อ รถไฟเข้าบาราเกนจ้ะ มาแล้ว มาแล้วรถไฟ รถไฟอีนางก็รอไปก่อน <laughs> อีนางก็จะปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอีนางจะเข้าไปนั่งรอรถไฟอยู่ในห้อง ห้องโดยสาร ห้องนั่งรอผู้โดยสาร เพราะว่าหนาว หนาวแล้วพี่น้อง ลม ลมพัดลมแรงแล้ว หนาว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง เอ่อ เมียฝรั่งบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ